And I'm nobody's fool. Don't try to tell me what to do. Nobody knows when our time here will be through. So many things I wanna do. Life's too short to waste away even a day. 'Cause maybe that day was your dying day. When I go, I'm gonna go out fighting. On my own terms and with a smile on my face. Life's been good to me, I can't complain, 'cause I get what I want and I do what I want to. Nobody tells me what to do. Life's been good to me, I can't complain, 'cause I make my own rules and I'm nobody's fool. Don't try to tell me what to do. Sometimes this life feels like it's way too hard, too many scars. No point in letting life just pass you by. There's no time like today. There's no time like today. There's no time like today.
โอ้โหนี่ผม
ลำบากไหมพี่เนี่ย
สดชื่นมากผมสบายมากเลยผมนอนแล้วอ่าฮะพี่หลังเป็นไงบ้างครับครั้งแรกกับภูทับเบิก
เฮ้ย
ขี่ควายครับ แหมกะลุมเลยนะนี่กะลุมเลยนะฮะ
ยืนดีกว่า ยืนดีกว่ายืนแล้ว
อะไรอ่ะ
Smile on my face. Life's been good to me, I can't complain, 'cause I get what I want and I do what I want to. Nobody tells me what to do. Life's been good to me, I can't complain, 'cause I make my own rules and I'm nobody's fool. Don't try to tell me what to do. Don't try to tell me what to do. Nobody tells me what to do. Nobody tell me what to do. Life's been good to me, I can't complain, 'cause I get what I want and I do what I want to. Nobody tells me what to do. Nobody tell me what to do. Life's been good to me, I can't complain, 'cause I make my own rules and I'm nobody's fool. Don't try to tell me what to do.
กับชีวิตในวันนี้ ก็ยังทำตามหัวใจ อยู่กับความฝันต้องก้าวไป ถึงมันจะไกลเพียงใด ก็ยังไม่รู้ว่าต้องนานอีกเท่าไหร และจุดหมายก็ยังไม่รู้ยังไง แต่มีเพียงเธอที่เข้าใจ เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เธอเป็นแสงให้ก้าวไป ช่วยเติมไฟในหัวใจ ขอบคุณความรักจากเธอนั้นช่วยเติมชีวิตที่มันว่างเปล่าอยู่เคียงข้างฉันในวันนั้นและในวันนี้ก็มีเธออยู่บนเส้นทางฝันเพียงเท่านั้นจะไม่ทอดทิ้งกันไปไม่เคยหวั่นในวันที่หัวใจ จะไปกับเธอ ก็ไม่รู้ว่าต้องไกลอีกเท่าไร กับเส้นทางในวันที่ฉันจะไป แค่มีเพียงเธอคอยห่วงใย วันที่ฉันไม่มีใคร เธอเป็นแสงให้ก้าวไป ช่วยเติมไฟในหัวใจ ขอบคุณความรักจากเธอนั้นช่วยเติมชีวิตที่มันว่างเปล่าอยู่เคียงข้างฉันในวันนั้น
โอ้ ไม่ได้เตรียมตัวสำหรับเสื้อกันหนาวเลยตอนนี้ ถือว่าผิดพลาด คิดว่าหน้าร้อน ตอนกลางวันเราขี่กันร้อนมาก แต่พอขึ้นมาปุ๊บทุกอย่างเปลี่ยน ปรับตัวไม่ทันครับ ท่านผู้ชม
หลังครับทำอะไรครับ
กินกระเพาะปลาพี่
อ้าวทำไมอะครับ
วันนี้ซื้อมาแล้ว แต่ดันไม่มีช้อน
อืม
ไม่มีช้อนครับ ก็เลยต้อง มันอาจจะดูทุเรศหน่อย
ดี ไอ วาย เหรอ
ดี ไอ วาย กลางทับเบิกแบบนี้ต้อง
อืมบรรยากาศเนาะ
ดูน่าอ้วกนะพี่นะ เฮ้ยไอ้ไอ้นี่มากินแทนก่อนนี่
อ้าวยังไงเนี่ยคุณ
มันไม่น่ากินอะ
แล้ว
ดูดิ
ซื้อมาเยอะด้วยเด็
บอกแล้วมันเป็นไข่ไอ้นี่มันใส่แป้งอ่ะ แล้วอาจจะเป็น
เออแล้วมันเป็นไงเป็นไงมันเป็นไงนะ
ไม่ ไม่มันมันมันเป็นอะไรเป็นไข่เหรอ
ไม่มันพวกนี้มันก็น้ำกระเพาะปลามันก็ผสมแป้งมันอยู่แล้วไงพี่
เป็นกุ๊กเหรอเราอ่ะ
แล้วมันบวมๆอย่างเงี้ย
ฮะทำไมมันบวมอ่ะ
เสียแล้วมั้งป๋าถ้าบวมอ่ะ
เออเสียเปล่า
จ่ามาชิมไหม
ผมว่าเสียพี่
มีกลิ่นเหรอ
กินเลยอะ
มีกลิ่นเหรอเนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้ว
มีเหตุผลอะไรต้องกินเนี่ยคุณหิวอะไรเนี่ย
ซื้อแล้วเสียดายเงิน
ไม่เกี่ยวแล้วผมก็ถามแล้วจะกินจริงหรือเปล่าตอนจะซื้อเนี่ย
น่ะ
ไม่ลงหรอก
โอ้ต้องขออภัยที่กล้องสั่น ต้องขออภัยที่กล้องสั่น
บ้าแล้วกินเนี่ยไม่ได้ว่าชีวิตไม่ได้ลำบากขนาดนั้น
นี่ถือว่าเป็นพี่ให้เกียรติเอง
กินก็โง่แล้วครับ ถ้าเกิดคุณอยู่ในเหตุการณ์เอ่อ survival ไม่มีอะไรอันเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาหารชั้นดีอะ
แต่
แต่ตอนนี้เราก็ไม่ได้มาหลงป่าหรืออะไรเนี่ยครับ
อ้าวยังไงคุณ
ดอกไม้ด้วยน่าจะเสียนะพี่
เดี๋ยวเขาลอง
ไม่ดมกลิ่นดูก็รู้
อืม
โอ้อืมอร่อยอยู่ไหม
รสชาติดี
เอาเลยนะให้คนเดียวเลย
ป้อนน้องหน่อยเดี๋ยวป้อนน้องหน่อยไปป้อนน้องหน่อย
มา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 
เดี๋ยวเทราดหัว
เป็นไงเนี่ยยังไง
ถามจริงเขามีความจำเป็นอะไรต้องกินเนี่ยข้าวก็เพิ่งทานกันไป ซื้อมาแล้วเสียดาย
อ่ะจ่ายตังค์แล้ว
ตอนคิดไม่ซื้อ
นั่นโดนเลย
ตอนซื้อไม่คิดตอนคิดไม่ซื้อ ไงผมกินชาเขียวมากหน่อยฮะเรียงลำดับผิดคิดแบบฝรั่งไปหน่อย
เพียงเธอโยกย้ายถูกใจลีลา เพียงได้มองเห็นได้สบสายตา แค่เพียงเธอยิ้มทำเราหวั่นไหว หัวใจก็แทบจะละลาย อยากเป็นเจ้าของได้สัมผัสเธอทำฉันคิดไปไกลเธอทำให้คืนในเที่ยวเช้าอยากจะอยู่ยันเช้าทำให้มีเธอคงเหงาเหงา
ผมก็ไม่รู้ว่าที่นี่จะมีความแตกต่างในการสร้างหมอกแค่ไหน แต่ผมว่าเราต้องไปดูต้นตอของที่นี่ฮะ วันนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ว่าหมอกเกิดจากอะไรครับ
กำลังทำอะไรครับพี่
ทำหมอกให้นักท่องเที่ยวค่ะ
ทำหมอกให้นักท่องเที่ยว
ค่ะ
ทำยังไงครับเนี่ย
วันนี้วันธรรมดาแล้วไม่มีหมอกแล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยว
อ๋อ วันนี้วันธรรมดา
ค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์มันจะเยอะ
อ๋อ ถ้าถ้าเสาร์อาทิตย์จะใส่หญ้าเยอะกว่านี้
ค่ะ
อ๋อ วันนี้วันธรรมดาก็เลยใส่น้อยหน่อย
ค่ะ
โอ้โห ดูครับท่านผู้ชมควันมาแล้วครับ หมอกมาแล้วครับ
ทำตั้งแต่กี่โมงแล้วถ้าทำอย่างเงี้ย
เนี่ยครับ เนี่ยคือที่มาของหมอกนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูควัน โอ้โห อ๋อวันวันนี้วันธรรมดาเลยใส่หญ้าน้อยหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ไหนไหนลองลองลองใส่เข้าไปอีกหน่อยได้ไหมครับเนี่ยอ๋อ พอใส่ปุ๊บควันก็จะมา แล้วควันนี้ก็คือจะเป็นเป็นหมอกเพื่อ
จะเป็นหมอกเพื่อนัก
หลอกล่อนักท่องเที่ยว
จะเป็นหมอกนักเที่ยวให้ได้มาชมค่ะ
อ๋อเป็นหมอกให้นักท่องเที่ยวโอ้โหผมมาแสบตาไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับเนี่ย
จะทำให้คืนได้เจียวเช้าอยากจะอยู่ยันเช้าเธอไม่มีเธอคงเหงาเหงาเหงาแทบขาดใจ ได้อยู่กับเธอได้เจียวเช้ายันเช้าแค่คอยเธอโปรดเห็นใจ เธอทำให้คืนได้เจียวเช้าอยากจะอยู่ยันเช้าเธอไม่มีเธอคงเหงาเหงาเหงาแทบขาดใจ เธอทำให้ฉันได้เจียวเช้าอยากจะอยู่ยันเช้าเธอไม่มีเธอคงเหงา หัวใจ แค่เพียงให้เธอเคียงข้างฉันได้โปรดอย่าไปไหนอยากได้แค่เธอคนเดียวไม่เคยต้องการใครได้อยู่กับเธอได้เจียวเช้ายันเช้าแค่คอยเธอโปรดเห็นใจ ได้ไหม
เป็นไงครับพี่หลัง
เป็นไง
เป็นไงล่ะ
เห็นแล้วจะอ้วกแล้ว
<laughs> อุตส่าห์เก็บ
จำได้แล้ว
เก็บกลับมา
เพราะว่าไปกินข้าวเย็นแล้ว
อ่าฮะ อร่อยมากกระเพาะปลาอร่อยมาก
ถูกใจ ถูกใจอะไร
ใช่แล้วว่าพอตกกลางคืนเนี่ยกินน้ำชาแล้วต้องมีของ
อ่าอ่าต้องมีแบบ
เครื่องเคียงมัน
ไหนน้ำชากับแกล้มกับแกล้มกับแกล้มเครื่อง
<laughs>
ก็แต่ถ้าถ้าเบิร์ครับก็หลายๆคนดูแล้วก็
เคียง
ถูกใจชอบใจกับภาพที่ได้เห็นก็ช่วงนี้หน้าหนาวพอดี
โอ้รู้สึกทับเบิกเนี่ยเราใช้ทำแลบกันสนุกนะ
เพราะว่า อืม
ใช่
เราถ่ายทำแลบกันสนุกแล้วก็อากาศดีนะครับบรรยากาศได้ เนาะ
ช่วงนี้คงขึ้นกันเต็มภูแล้วฮะเพราะว่าเพราะว่ามันมันถือว่าเป็นที่
โอ้โหเต็มลานภูทับเบิกเลย
อ่าที่ที่ทุกคนหมายปองอยู่แล้ว
ครับ
ก็ยังไงครับ จัดวันเวลาให้ดีแล้วกันแล้วก็ลองไปดู
อ่า
อ่ะสำหรับที่ต่อไปยังไงเรา
อ่ะพี่หลังชอบที่ไหนในซีซั่นที่สองที่เราไป
อ่าให้ป๋าก่อนให้ป๋าก่อน
ถ้าผมชอบเลยนะ
ครับ
ผมชอบไอ้ทริปแม่เสลียง
แหมผมว่าแล้ว
เพราะว่าผม
เละ
กลิ้งด้วยเละ
อืม
เละ เละ
แล้วในชีวิตไม่เคยเลอะเทอะขนาดนั้น
อธิบายก่อนแม่เสลียงมันอยู่ที่ไหนยังไงพี่
อ่ะ
แม่เสลียงบางพี่โลอธิบายเยอะมัน
อ้าว แล้วประทับใจเราไม่รู้ตรงไหนแล้วเขาจะตามไปยังไงเนี่ย
แม่เสลียงอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ครับอ่าเป็นอำเภอที่ติดกับประเทศพม่า
อ๋อครับ อืม
อ่าเป็นอำเภอเล็กๆแต่จริงๆมีเรื่องราวเยอะแล้วก็มีทั้งวัฒนธรรมมีทั้งภูมิประเทศที่แบบว่า โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเมืองที่สงบ
แตกต่างจากจากที่เราได้เจอกันทั่วๆไปแน่นอน
ใช่ครับแล้วก็เส้นทางก็สนุกสำหรับนักขับขี่
อันนี้ผมไม่ได้ไปด้วยฉะนั้น
พี่แดกไปญี่ปุ่นไง
ฉะนั้นเหตุผลที่ดีเลยที่เราเอาอันนี้มามาดูกันอีกครั้ง
ครับ
เพราะว่าผมก็อยากสัมผัสบรรยากาศอีกครั้ง
โอ้โห วันนั้นเนี่ยตอนผมเจอเขาอีกรอบเอ้าไปทำอะไรมาชุดนะมีแต่ขี้โคลนอะ
อืม
วิด
สารวิน
วิดพื้นมาวิดพื้นมา
ไอ้ไปที่แม่เสลียงไปที่ไหนบ้างป๋าไปคือออบหลวงใช่ไหมนัดเจอ
ออบหลวง
นัดเจอที่อุทยานออบหลวง
อ่าออบหลวงแล้วก็ไปอุทยานแห่งชาติสารวิน
สารวิน
นะครับอ่าแล้วก็มีน้องๆมาขี่รถลุย
อ๋อ
ทานน้ำให้ด้วยโอ้มันคือมันมีอารมณ์หลากหลายมาก
ไอ้ทาน้ำมันมันเป็นทา
ที่นั่น ธรรมชาติอยู่แล้วเป็นทานทานน้ำธรรมชาติ
อ๋อครับ เอาเราเอาเราเอารถไปลุยเขาไม่มีใครว่า
ลุยได้ครับลุยได้ครับจริงๆมันมีเป็นเส้นทางขี่ด้วยนะ
ลุยได้นะแต่เรา
อ๋อ
สำหรับเอ่อจะต้องเป็นตัวออฟโรดที่แบบลุยหนักๆหน่อย
อ๋อ
ถ้าเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยขอบอกว่าจอดอยู่แม่เสลียงดีกว่า
อืม
อ่าแต่ถ้าเป็นตัวแบบ
โอ้
ลุยอย่างพี่หลังเนี่ยยังได้แต่อย่างพี่หลังถ้าจะไปลุยหนักในนั้นก็ต้องเปลี่ยนยางหน่อย อืมแต่ถือว่าสนุก
อืมงั้นเป็น งั้นเป็นว่า
happy
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอดูด้วยดีกว่าว่าเป็นยังไง
อ่ะ ไปดูแม่เสลียงกันว่าเป็นยังไง
Waiting at the starting line, this open road unwinds. Visor down, engine sounds, without your love I'm dying. Nothing in front of me, you're all I see. Dancing on two wheels, no more waiting, I am free. My love is true, my love for you. This road leads me to you, leads me to you. This road is mine, you free my mind, racing back to you, coming back for you. The open road unwinds, my one-track mind is racing back to you. Shifting into high gear, the road to you.